พี่น้อง สบายดีว่าตุกุทุกคนเด้อ พอพอกันคลิปสองพี่น้องเอ้ย ฮักก็เก็บแล้วพี่น้อง เก็บตั้งแต่ จักโมงหกโมง ตอนนี้ เที่ยงมาหอเดือนเลยพี่น้องกำลังเท หกกระสอบเทเบิดเลยเทเบิดแล้วก็สิมาใส่ถุงบาดนี้ยันมืออื่นพูนแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้แจกนะ เพื่อสิใส่ถุงแล้วเนาะ ยันมืออื่นพูนแหล้ว เบิ่งในโทรศัพท์คือแบบกล้องบ่ได้ใหญ่เลยนี่
บ่ได้ง่ายเขาไม่ใส่กองภูเขา
อืมสำกองภูเขาค่ะเบิ่งในโทรศัพท์แต่ว่าตัวจริงน่ะป๊าด ทั้งขี้
เปลี่ยน
ฮะ เอ้าแม่ว่ามาเฮามันเฮาเก็บตอนเช้าหาเด้ มันสุ่ม พริกเขียวพริกแดงผสมกันพี่น้องเอ้ย อืมร้อยซาวโล เตรียมใส่ถุงพี่น้องกินข้าวซะก่อน เก็บแต่เช้าจนหอดเที่ยงป้าโต เนาะโพด <laughs> พอเจอใส่ถุงก่อนเลย ใส่ถุงเอาทิ้งไป ยันมืออื่นบัวจักสิได้แจกพี่น้องเผื่อสิใส่ถุงแล้ว บ่มืออื่นกับมือแรงแต่ว่าบ้านนาโมงน่ะ สงสัยสิได้แจก สิได้แจกอัน สิได้แจกมืออื่น เพื่อเฮาสิใส่ถุงแล้วเฮาก็สิได้แจกในบ้านเฮานี้ หากฟังเบิ่งว่า มื้ออื่นคันไปมื้ออื่นสิได้กินข้าวปุ้น <laughs> บุญบ้านเขาเจ้า
กินบ่
อืม ห่วยบ่ติบ่กินก็บ่กินนะ
กำนี้บ่โลนึง
โอ้ย หลายหาแล้วอันนั้นบ่ได้ประมาณห้าขีด
ว้าวไปมันก็มันก็บ่ฮ้อนบ่เฮ้ย
เออ ของก่อยยังบ่ฮอดเอามะเขือใส่คูทงเลย มะเขือก็ไปถอก ทางหลังพอมี แล้วรุ่นพี่น้องว่าสิได้จักถงเนาะ ป้าพี่น้องซอยกันใส่ถุง ยำกระดิ่งเขาได้นี่
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีปะลุง
มื้อนี้นั่นสิบ่ได้ไปแจกดอกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิใส่ถุงแล้ว
ใส่เรื่องแหละ
เพื่อสิใส่ถุงแล้ว
ทำเลย
อืมมันค่ำเลย มันตอนนี้มันกะ สองโมงเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเพื่อมากับพี่เนาะ บ้าน
มันโมงน่ะมื้ออื่น คันได้ไปคันได้แจกมื้อนี้กะ บ้านเฮากะห่วยค่ำพู้นแหล้ว คันได้แจกกะดิ อืมใส่ถุงป้าไว้ป้าไว้ลงฮะ
นะ ต้องมีใส่สั่งกิโล
อืม อืม
กูไปใส่ทำทางครับเออไปใส่ทางฮะ เออพะลุง
ถุยใส่ ใส่ถุงละโลละโลพี่น้อง โอ้ยอันนี้เราบ่ได้ตั้งต่อพี่ซังตั้งต่อแต่หนังกิน บ่ยุ หัว
บุญเรื่องของชาวบ้าน
บ่สอเรื่องของไผ
บุษอภัยอีก
บ่สอเรื่องของไผ
ไม่กินละพอ
บ่แฮม ต้องถุงยังไง
มามาใส่ไว้หนึ่ง
ซอยกันใส่
มันตั้งไว้เออ
ยังพอดีเขาหิวเขาแล้วบ่ายโมงสองโมงหรือยังพอดีกินเขาอยู่พี่น้องเอ้ย ป้านาว่าน้องมันข้าวเดียวอ่ะสันเก็บไปบัด พูดตั้งแต่หกโมง
นี่จะจะเช่าที่เขาค่าเลย
อืมกินข้าวข้าหันเลย มาลุ้นพี่น้องว่าสิได้จักทงเนาะ อืม
กิโล
สิได้จักทงพี่น้องรอลุ้นพี่น้อง
อ่าบางทีเนาะอ่ะอ่ะอ่ะคสิตีกันได้เลยพี่น้องนะ
สวัสดีพี่น้องสบายดีคือหนึ่งเด้อ
อืมเออ
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังใส่อัน แคบไปเห็นใช่ไหม ยังใส่ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าจักสิจะได้จักทงพี่น้อง
ก็ไม่รู้ว่าจะได้จะตรงยังไม่นับ
จัก ยังบ่ฮู้ ผู้ติดก็ติดผู้ใส่ก็ใส่ตอนนี้ทงยางเบิด
บ่
ทงยางเบิดพี่น้องซื้อมาสองขวดแล้วมันบ่ฮอดร้อย
เฮ้ย ของแน่ว่าว่าสุกละเท่าไรก็สุกละร้อยผมมีว่าสุกละร้อยทงว่าสั่น เอาก็ซื้อมาเพื่ออยู่สองศพว่าบ่พอเอา
พอดี
เออบ่ฮอด
นั่น
น่ะนี่เสียง
อืมเดียว
นั่นเอง มันทงอันนี้มันใหญ่เลย
แล้วศพทงน้อยแล้วมาใส่ เอามาใส่ลองเบิ่ง
เดี๋ยว
พอดีบอก
มันก็บ่ได้หลายเท่าใดนี่
เฮ้ยเอาถุงถุงใหญ่
เอาไป อืมสิจับ
รู้ผิดครับเพราะว่า
ต้องผิดค่ะ
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยจะได้ดูจะได้ควัดเอาก้นเลยนะ
สิได้มุน สิได้ถอดเอาคนเดี๋ยวบ่ มักพริก
สิโถมหัว
มักเกลือกับบ่พอกันจ้าพี่น้องเอ้ย
กองเกินกองเกิน มะเขือบหลาย
เกลือกับบ่หลาย
บ่มันบ่ดก
โอ้ยบ่ได้
อืมเชื่อน่ะ มันบ่ดกคือเชื่อลายนะ ในตาเขาว่าคือกันปลูกใส่กันเนี่ย
คุณ
ในตาเขาปลูกใส่กันแล้วบ่ เหาะจะบ่
ก็มี
ถุงใหญ่บ่พอถุงน้อย
กันตอนนี้กำลังซอยกันหนับพี่น้อง
เหาะจะบ่เอ๊ะเกิดเหาะ
อ่า
มันที่มือบ่ฮอดบ่
ที่ตอนติดตอนนั้น
นี่จะขอ
อืม
อันนี้มาติดลดน้ำหนักไงบ่ได้บ่
เก้าเก้าสอง เก้าสี่
โอ้ยต่อกันดีกว่า
เก้าหก
เจ็ดเข้าไปเข้าไปนะครับ
สามสิบ
สิบเอ็ด
สี่
ตอนนี้กำลังนับ
เก้าห้าเก้าหก
มามามาติดเกิดประทันนะ
เก้าเจ็ด เก้าแปด
ติดเกิดประทันนะ
เก้าเก้าสามสิบ
เออ
สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ
อืมจีจ้า
นี่เอามาเอามาอีกกล้องหนึ่งผู้ที่หาซิป
สี่สิบสอง
สี่ห้า
สี่สิบสี่
หก
สี่สิบหก
เจ็ด
สี่สิบแปด ห้าสิบ
เด้ กล้องนี่หาซิปทุงพี่น้อง อืม
สิบสอง สี่ หก แปด สิบ นี่ก็สิบบ่
ปวดเชิญแล้ว
สิบสาม สี่สิบห้าสิบเจ็ด
เก้า
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เอาโหไปเถอะ หนับแหละแล้วก็โหไป
สี่สิบห้าสิบไปเลย
กว่าไปใส่กระโหลกหาชิดก็ต้องกว่ากัน
อืม
เออ
ต้นหาซิปบ่
จะคิดเลย หาชิดบ่บัด
ร้อยสามสิบหกถุงพี่น้องเอ้ย ป้าโต
บ่เขาบอกพี่เขาบริเก็บเสือเลย
อืม
พี่เขาบริเก็บเสือมันก็เลยหลายบัดนี้
แม่นอย่างเขาก็เก็บหมากดิบใส่น้ำหานะเพิ่นเพิ่นเพิ่น
มาเพิ่ม
หมากเหิม
มาเหิมดิ
หมากเหิมหมากเคี้ยวใส่น้ำมันก็เลยได้หลายแน่ถุงละโลเนาะเอาใส่ถุงละโล
แต่ว่าเครือนะครับบ่ได้ไร
มะเขือบ่ได้ไล่มะเขือก็
แถม
ผู้ได้แน่บ่ได้แน่ก็อย่าน้อยใจเด้อเพราะว่ามะเขือเฮาก็มันก็บ่หลายเท่าใดเนาะ อืมมันบ่ทั่วบ่ถึง ก็
ตัวใดบ่ถูก
แม่น
ขออภัยเนาะ
อ๋ออยากได้กระพูเห็นนี่
บ่แม่แบบ คือห้างแถม
อืม
แถมอยู่
มะเขือเฮาแถมพี่น้องเอ้ย เฮาว่าว่ามื้อนี้น่ะสิบ่ได้ไปพี่น้องมื้อนี้ค่ำเลย
มันค่ำเลยตอน
สามโมงเลย
สามโมงยังมันที่เขาเพล
ยังบ่ทันได้กินข้าวเพล
เขาสอบสิบโมงเลยนะคะ กินข้าวเฟซกันซะ
แม่
ครับเขาก็ชอบกันเลย
ไป
เก็บใส่กระสอบไปบอก
เก็บใส่กระสอบ
กระสอบแล้วไว้
ร้อยสามสิบหกถุงเนาะ
แม่น
อืม โอเค
ตัวร้อยสามสิบ
เฮาก็ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อต้อง ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลาย
แม่นก็ขอขอบคุณขอบคุณ อันผู้ใหญ่ใจดีหลายๆที่อุดหนุนบักพริกไม่มี
ๆแน่น
ก็อุดหนุนมาทุกอย่างอะไร
ทั้งข้าวโพดเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง
มีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้บ่มีแต่คันค้าขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะให้มีลูกค้าหลาย
เงินได้น้องทองได้มาเนาะเฮงเฮงรวยๆทานมื้อเช้าให้ไล่ข้าวมื้อแลง คิดสิ่งใดทรงความคิดทรงพวกมุ่งมา่ปรารถนา ตอนนี้เฮาก็สิใส่กระสอบ ญาติเป็นมื้ออื่นเฮาสิได้ไปแจกพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมื้อนี้มันค่ำเลย แจกกับเพื่อมันแบบว่า
ใส่เล็กนี่เนาะใส่แจก
อืมจากได้ซาเล้งนี่ได้บ่นี่
เอ้ามันแจกมันเข้าถูกขอบถูกมุมเลย
อืม เพิ่นน่ะอยากได้ซาเล้ง
เขาต้องใส่กระสอบไม่ได้ใส่
เพื่อเฮาสิไปแจกแล้วเนาะ มันก็
เพราะทำไมเราไปตอนนี้มันก็ขำแล้วเพื่อเขาดูแล
เพื่อเฮาสิแล้วว่าจ้ะจ้ะ อีกอย่างเขาเจ้าอยู่ในวัดเขาเจ้าก็บ่ได้อยู่เขาเจ้ามือเฮือนไฟเมือนมันเลย แต่ยามมื้อเช้านะเขาเจ้าก็มาอยู่ อีกอย่างก็ให้เนี่ยแบบว่าเฮาก็โทรให้พ่อบ้านเพิ่นสื่อสารให้ลงมาก็ ก็ได้อีหันนะ
น้องสิออกเลยนะ
อ่อนจะทิ้งเขา
โอเคพี่น้องเฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ครอบครัวน้อย
ขานี่บ่ได้จริง
อ่าน
ไปดิกระสอบขาได้จริงบ่ได้
ครอบครัวน้อยนี่กินไปครึ่งเดือนเพื่อสุ
ว่า อย่าว่าง่อยผู้ใดเขาเจ้าบ่กินเผ็ดเขาเจ้าก็กินอันนั้นผู้แล้วเฮ้ย
มึงเข้าไป